สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องหนูนิปุณพาโชคพารวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือว่า FC ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนใหม่ที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยของวันที่ 21 เดือน 8 2564 มาแบ่งปันค่ะ สูตร 3 ตัวเด่นนะคะ มัดรวม 3 นอยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ฟังคำเตือนก่อนจ้า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิง แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ มาดูผลของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ วันที่ 20 เดือน 8 2564 นะคะ 3 ตัวเด่นนะคะ มัดรวม 3 นอยก็จะเมื่อวานนะคะ แอดให้เด่น 1 เด่น 8 เด่น 0 วิ่งรูดนะคะ มาหมดเลยนะคะเพื่อนๆจ้าแอดดูคร่าวๆแล้วนะคะเพื่อนๆ ตัวเด่นนะคะ มาดูค่ะ ผลเมื่อวานเนาะพิเศษออก 962 นะคะ 962 นี้หลุดนะคะ เพราะว่าเราให้เด่น 1 เด่น 8 เด่น 0 นะคะ 82 ล่างนะคะ ล่าง 82 เข้าชุดเด่นนะคะ สายวิ่งสายรูดมาแล้วค่ะ 8 ค่ะ ตัวเจาะนะคะเข้า 82 ตรงๆนะคะ ตัวที่เน้นให้ด้วยนะคะ ปกติออก 793 นะคะ 793 เข้าชุดกันนะคะ ตัวที่เน้นให้ด้วยค่ะ 93 ตรงๆนะคะ ล่าง 18 1 มาด้วยค่ะ ตามมาติดๆนะคะ 18 ตัวเจาะเข้าตัวกลับนะคะ ตัวที่เน้นให้ค่ะ 8118 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ VIP 107 วิ่งรูดแตกนะคะ 0 ค่ะ เข้า 07 ตรงๆนะคะ ตัวที่เน้นให้ค่ะ ล่าง13นะคะ1มาอีกแล้วค่ะ13ตรงๆนะคะตัวที่เน้นให้นะคะ สรุปนะคะ ของเมื่อวานแตก5คู่นะคะพิเศษเข้าล่างปกติเข้าบนเข้าล่างแล้วก็ VIP เข้าบนเข้าล่างนะคะ ปังมากเลยค่ะเมื่อวานก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ เข้าตัวที่แอดเน้นหมดเลยนะคะแล้วก็ ชุดเด่นนะคะมาหมดเลยค่ะ180นะคะใครวิ่งตัวไหนในที่แอดวางให้นี่คือมาหมดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเข้าตัวเน้นหมดเลยนะคะ ชุดกัน93นี่ก็ตรงๆแล้วก็ ตัวที่แอดเน้นให้นะคะ แนวทางตัวเลขก็บางวันก็เข้าเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆบางวันก็ไม่เข้าเลยนะคะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นแค่แนวทางนะคะ ปังมากเลยค่ะเมื่อวานเนาะก็ ยินดีกับเพื่อนๆนะคะที่มีโชคมีลาภกันนะคะ มาตามต่อของวันที่21เดือน8กันเลยจ้า แนวทางฮานอยนะคะของวันที่21เดือน8 64นะคะสูตร3ตัวเด่นนะคะ มัดรวม3นอยนะคะ วันนี้แอดให้เด่น4เด่น0เด่น7วิ่งรูดนะคะ วันนี้ก็ขอให้มาให้ปังเหมือนเมื่อวานเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่า2กับ3แอดก็ชอบนะคะวันนี้แต่ว่าแอดเลือกเอา4นะคะ4กับ0กับ7ค่ะเพื่อนๆจ้า เด่น4เด่น0เด่น7วิ่งรูดนะคะเด่น4ก็จะมี1 4 4 2 4 3 4 8 4 9ตัวที่แอดชอบก็จะมี42กับ49นะคะ ส่วนเด่น0นะคะก็จะมี04 01 02 06 08ค่ะ ตัวที่แอดชอบก็จะมี04 02 08นะคะ ส่วน7นะคะเด่น7ก็จะมี72 73 75 78 79นะคะ ตัวที่แอดชอบก็จะมี72 73 79ก็ชอบทุกตัวเลยเพื่อนๆแต่ว่าแอด เน้นให้นะคะตัวที่ขีดเส้นให้นะคะเพื่อนๆชุดกันนะคะก็จะมี76 68 19 62 59 69แล้วก็12นะคะ ชุดกันนี้ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะเผื่อมีคนชอบแอดก็วางไว้ให้นะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางนะคะเลือกตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้แอดชอบอีก2คู่นะคะเพื่อนๆจะ ตัวเด่นนะคะจะมี3กับ2นะคะเพื่อนๆ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ